เย
บุ้ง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 
้ดูนี่สิฉันเห็น
บัว
บุ้ง
ปะการังแล้วฉันก็รู้แล้วว่าเราต้องกลายเป็นปลาอย่าง
อ๋อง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 
นั่นอ๋อนั่น
แน่นอน
ฉันกำลังซ้อมเป็นปลาอยู่อ่ะบุ้งบุ้งบุ้งฉันเหงือกหายใจ
ปะการังเหรอนะ
ฉันกำลังเป็นปลา
อ๋อ เหงือกบาน
ฉันกำลังเป็น
เอาล่ะ
อ่า
ปลา
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เครื่อง machine ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันจะต้องมีคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งเป็นปลาต้องบอกเลยว่ามีคนหนึ่งถือเบ็ดนะเอาพี่ไม้ในที่เหมือนปลา
จองเลย ช่วยด้วย
งั้นจุ๊บแจงเป็นปลาไปพี่
จริงนะนี่คือซ้อ
อ๋อ
เป็นคนถือเบ็ด
มการเป็นปลา simulator
ดุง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 
มา งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าในแบบนี้มันจะอันตรายขนาดไหน Let's
อุ้ย
go วู้
บุ๋ง
สวัสด
ดูนี่สีิฉันเนี่ยตกปลานีโม่พี่ไม้คือปลานีโม
เออ
ใช่
ปลาแพงเป็นซอสฟิตเนาะ
จุ๊บแจง นี่ปลา
โอ้
โอ้ย
ดาบปลา
โห
ปลาแจง
ดาบ
อลังการเกินเฮ้ย
อากาศจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีป้ายเตือนด้วยทุกคนเขาบอกว่าห้ามให้ปลาเนี่ยไปโดนอะไรเลยไม่งั้นจะตาย
ปลาตาย
โอ๊ยแต่ตอนนี้ฉันอากาศจะหมด
เอ้าไปโดนอีกตะกิดทำไมเรา
อ้าว
เฮ้ยโดนกันเองก็ตายเหรอ
เอ้า
เออ
โดนเพื่อนก็ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอใช่เหรอ
นายเหวี่ยงโดนอี
อะไรอะ
โดนเพื่อนไหม
วา
เอ้า
เอ้าจริงด้วยโดนเพื่อนไม่ได้โดนคนอื่นไม่ได้
เฮ้ย
อย่าเข้า
เอาล่ะความอันตรายมันแบบนี้นี่เองไม่ได้อันตรายเพราะอะไรอันตรายเพราะคนอื่น
อย่า อย่าเข้าใกล้
ไปกันเถอะมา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  ห้ามโดนฉากด้วยนะไม่งั้นเราจะตาย
นี่ วิธีการห้ามโดนฉากเดินถอยหลังครับนี่
แล้วดูดิฉันจะเหวี่ยงนายตึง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 เฮ้ยเรามีเวลาบอกด้วยแสดงว่าปลาต้องการอากาศหายใจนะเราต้องพามันไปโดนน้ำก่อน
นายอยากตายกันเลยเหรอ ใช่เลยสิ
ใช่
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเดินไป
เฮ้ย
เฮ้ยคนนั้นก็โดนหลังว่ะ
อย่าได้อย่าซ่าให้มันมากนี่ไปเลยปลาอุ้ยตอนนั้นมีน้ำอยู่พี่ไม้เราจะได้หายใจแล้ว
ไม่ได้ซะ เฮ้ยจุ๊บแจงเข้าไป จึ๊บ
เฮ้ย พี่กิต
ไปจุ๊บแจงไว้ไป
ฉันกำลังขึ้นไปแล้ว
ถอยไปสิ
เอาผมหลบให้แล้วผมหลบให้แล้วเอาหลบแล้วหลบแล้ว
เฮ้ยหลบก่อนไป
อ้า
มีคนแกล้งอ่ะ
เจ็บนั้นน่ะ
ฉันกดให้แล้วพี่กิต
งั้นรอก่อนรอก่อนจุ๊บแจงรออยู่ในน้ำก่อน
เฮ้ยดูดิพี่ไม้มันทำเราไว้แสบมากฉันจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาขวางทางฉันเด็ดขาด
ไอเด็กนั่น
เอ้ย
เฮ้ยตอนนี้ทางสะดวกพี่ไม้ทางสะดวก ไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ยอุ้ย
ไป
เพื่อน ไปเราปานิโมขึ้นไป
หลบคุณหลบเลยนะ
ลบ
ขึ้นสู่ยอดเสา
ไปเลยจุ๊บแจงไป
เอ
ว้าวว้าว
จุ๊บแจง
อ
อู้พุ่งไปเลยอู
เอ้ย้เร็ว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 ข้างบนมีอะไรบ้างพี่ไม้
โอ้ย
มันสามารถทำให้ฉันขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
มันมีปุ่มมันมีปุ่มเดี๋ยวก่อนกดก่อน
เฮ้ยเปิดกด
เออ
สุดยอดอ้าว
เอาละ
ปัง
ข้างในลอยคอแบบนี้เหรอมา
เอา
ใช่
จะตก
ขึ้นมาที่เบ็ดของฉันงับงับนะ
เบ็ดเลย
แป๊บนึงกัดก่อนแล้วอยู่เฉยดิ
งับซะ
งับโอเค
โอเค
เราต้องไป
เรียบร้อยโอ้โหแล้วเราต้องพาปลาไปอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเน
อุ้ย
นายต้องทะแยงอ่ะไม่งั้นไม่รอดนะ
ี่ย นี่มันเส้นทางสุดอันตราย
อ้าว
โอ้โห
เอาไปแย่ใช้เลย
รีบรีบรีบ
ขอโทษ
แกมันนักเลี้ยงปลาที่กระอักกระอ่วน
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ่ะ เฮ้ย อย่าใกล้กัน
ไปพี่กิตเราไปก่อน
อย่าใกล้กัน
สมกับเป็นแป้งจริงๆ
ไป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 เฮ้ย
เร็ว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 
ถ้าฉันหลบเองได้นะ
ถึงความอันตรายของมันแล้ว
ไปเลย
จุ๊บแจง
ไม่ใช่แค่อุปสรรคนะเพื่อนก็อันตรายเหมือนกัน
<laughs>
นี่
เกิดเป็นปลา
เดี๋ยวพี่ไม้อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนเฮ้ยไอ้โลนซ่า
อะไรยัง
ไอ้โลนซ่าอยู่ข้างหลังเรา ไปไปไปพี่ไม้ไป
เราต้องกดปุ่มอะไรบ้างอะ
ฉันคิดว่าน่าจะต้องกดปุ่มอันนั้นก่อนนะปุ่มอันแรกอะ
ตัวผมแรกก่อน
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เร็วเลยปลาน้อยของฉันกดเลยโอเค
รอเขาก่อนอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเพื่อนกดอีกอันหนึ่ง
กดแล้วแล้วไงต่อ กดแล้ว
โอเคเยี่ยมว้าวมากินเหยื่อซะมากิน
ไปไปเร็วไปเร็ว
เรา
เหยื่อของฉัน งับซะงับ
เดี๋ยว
งับ
ซะ โอเค
มาแล้วมาแล้ว
วุบวุบ
โอ้ยเหวี่ยงโอ้มุนหัว
โอ้ยเราผ่านอุปสรรคมาได้แล้วง่ายมากเลยนะเนี่ยมันจะยากก็แค่อย่างเดียวอ่ะก็คือเพื่อนน่ะ
โอ้มุนหัว มุนหัว
คือแบบมาขวางทางพวกเรา
เพื่อนมาโดนนะ
เออ
โอ้ข้างหน้า
แต่มึนหัวมากนะนายถือเบ็ดได้แบบ
อุ้ย
อลังชา
ข้างหน้าดูข้างหน้าก่อน
ทำไมโอ้โอ้
นั่นมันภูเขาน้ำแข็งฉันว่า
ส่งฉัน
ไป
มันต้องมีแบบว่า
ไป
จุ๊บแจง
พื้นลื่นแน่เลยพวกนายคิดว่าไง
เฮ้ย
อ้าวไม่แก้ว
เดินมาชน
ขยันมาโดนซะด้วย
คนชั่ว
พี่กิตไปก่อนเลยเอาอี
เอ้า พยายามเดินถอยหลังไง
ตายไม่บรรยะมันยัง
ไปพี่หมายไป
โอเคต้องเจอปุ่ม
จุ๊บแจงมายัง
กดแล้วหนึ่ง
ย่า
รอเขามาก่อนละกันรอเขามาก่อน
มาแล้วเนี่ย
ยอดมามามา กินเหยื่อกินเหยื่อให้ถูกคน
เอออย่า
โอ๊ย
อะไรก็เมื่อกี้คุณเดินมาชนข้างหลัง
พี่ไม้เร็วหนูไปแกล้งคนอื่นไว้เยอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อยู่ไหนเนี่ยพี่ไม้
เฮ้ยดีดีดี
พี่ไม้เร็วๆ
เอาดิพี่กิตเอาดิ
มันยังไม่มีทางออกเลยอยู่ไหน
พี่ไม้เร็วเดี๋ยวหนูโดนด่า
อ๋อ
งับเร็วเพื่อนงับงับเร็วเร็ว
นายไปทำอะไรไว้
โอ้มันล้อมบนน่ะจุ๊บแจง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำบาปทำกรรม <laughs> ทำบาปทำกรรม
โอ้เฉียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แอะสวัสดีครับ
เอ้ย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 
หยุดนะป่าฉันก็ได้
โดน โดนมาทำไมอันนี้แกล้งกันเองอันนี้แกล้งกันเองเหรอ
ไปดีกว่า
เขาหมั่นไส้เรานะแต่คิดว่า
นี่
เออ
ไง
ระหว่างรอกันไอ้นี่ไง
ไปเลยพี่กิตไปเลย
ระหว่างรอ
ไปด้วยไปด้วย
เออ สม
<laughs>
มีคนรีบ
น้ำหน้า
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะโอเคขึ้นแล้ว
สมน้ำหน้า
เกิดเป็นปลาไอ้แป้งนี่เหนื่อยว่ะ
ไปไปพี่กิตไปโอเค
เดี๋ยวโดนต้นไม้อีกอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนต้นไม้
เราจะไปได้อย่างแน่นอน
รอกัน
รีบมาละรีบมาละเอ้
มาเปิดให้เลยละกัน
ขอบคุณครับ
รู้สึกชิล ลมเย็น
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
รอก่อนพี่กิตรอก่อน
ครับไปเลยพี่ไม้
โอเค
นายต้องเปิดสะพานผุพังนะมาให้ฉันนะแต่ด้วยหิมะที่หนาวเย็นมันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกว่าเดินช้ากว่า
ได้เลยผูพัง
ไม่เป็นไร
<laughs> อะไร
โดนได้ไม่มีปลา
ยะ อ๋อโอเคเอ้ยถ้าไม่มีปลาไม่เป็นไรอ๋อเราต้องแบบ
เดี๋ยว ผมขอไปก่อนผมเอาไปก่อน
เขาเรียกว่าเป็นการ
เตรียม
ถ้ามีปลาอยู่ที่ตัวเนี่ยมันจะทำให้เราอ่อนแอใช่ไหม
งับ โอ๊ยเอ้าโอ๊ยมันมีหนามข้างบน
อะไรอะ หนามตรงไหนก่อน
ระวังหนามด้วยอย่าให้เป็น
บนหัวเนี่ยบน
อ๋อ
บนหัว
หัว
มันมี
บนหัว
อ้าว
หินงอกหินย้อย หรือพี่ไม้ไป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 อันตรายนี้อันตรายนี้ฉันปกป้องนายเอง
โอ้
ระวัง
สบายมากอะเนาะไม่เห็น
อย่าหาพูด
ใช่เหรอ
มีอะไรเลยอะ
จริง
ว้าย
ว้าย
จุบแจงจุบแจงวืดวืด
เออหลบก่อนเถอะพี่
เฮ้ยเอ้ามันตายแล้วเหรออุ้ยไม่มาเหรอ
ฉันบอกเลยนะว่า
สบายจริงเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นการทำให้พวกเราตายใจไง
ใช่
ก็เห็นอยู่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถหลบ
อ๋อ
โอ้ยพี่กิต20 วิสุดท้ายแล้ว
<laughs>
นิดเดียวนิดเดียว
หายใจไม่ออก
ต้นขอบเหรอ
อุ้ย นิดเดียว
เย้
อุ้ย
ระวังโดนพัดระวังโดนพัด15 วิ
นายหลบดีๆดิ
ตายแล้วฉันไม่มีอากาศหายใจด้วยซ้ำอะตอนเนี้ย
มาแล้ ว โอ้ยโอ้ยพี่ไม้โอ้โห
หลบดีๆขึ้นไปได้
เรียกว่า หิมะที่สลายหายไปกับตา
5 4
ทันไหมเนี่ย
3
มาแล้ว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 พี่
เอ้ย
2
ไม้วู
เอ้ยทั้นอยู่
ยังไงเราก็ไปได
1
้
จะถึง
เฮ้ย สังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมพี่ไม้มันมีเหมือนเป็นกระแสลมไหม
ใช่มันพัดแล้วปะ
เฮ้ยระวังกระแสลมนะ
ไม่พัดหรอกมันเป็น
เฮ้ย
แรง
กระแสลมมันเขาเรียกว่าเป็น
มันไม่มีให้เกิดอ่ะพี่
เอฟเฟกต์ของฉากเพิ่มความอลังการนะ
หรือว่าปลาจะปลิวปะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ลมแรงดิ
อันแรกเนี่ยน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ความอลังการส่วนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์
มีป้ายเตือนด้วยเห็นไหม
เพื่อนเรามีอะไรอยากจะบอก
บ๊ายบาย
เราบั๊กเราเกิดไม่ได้เราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย
โอ๊ยใจเย็นก่อน
<laughs> สู้ๆเออ
จุ๊บแจง ขอพี่ได้ผ่านตรงนี้ก่อนเถอะนะปลาพี่กำลังจะตายแล้วเหลือ7 วิ
ไม่ไกลพี่กิตไม่ไกลไม่ไกล
ไอ้
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
3 วิ
พี่ไม้อดทน
ฉันจะตายแล้ว
พี่ไม้อดทนเตรียมน้ำอยู่ข้างหน้าเพื่อนไม่เอา
ฉันจะตายแล้ว
ปวดหัว
เป็นเหมือนเราเลย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเรามาเกิดตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยใช้ checkpoint ถือว่าดีอยู่
โอเค สบาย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  เอาละแล้วปลาของฉันก็ได้เข้าไปในบ่อน้ำแล้วล่ะน่ะ
เย อุ้ยบ่ออันนี้บ่อพักใจ
ใช่เดี๋ยวพวกเรารอพวกเขาแบบชิลๆกันก่อนดีกว่านะพี่ไม้นาย
รอ
ใช่
ก็
ก็
แป๊บ
เกยตื้นแล้วก็กระโดด
ดีเหมือนกันนะพี่กิต
อืมอุ๊ย
ระบำใต้น้ำรอได้เลย
อุ้ย เพราะเราไม่มีตัวปัญหาที่แบบว่ามาคอยก่อกวนเราแล้วไง
เออ
พี่ไม้นายรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมา
ได้เลยนาย <laughs> ตื่นตัวเกาะกวนไปแล้ว
อย่า มันยิ่งขึ้นยากอยู่
จะนอนไหมก่อนวันนี้จะนอนไหม
ยื่นปลาไปข้างนอก
อะไรอะ
<chuckles>
ผ่านไปได้ไงอ่ะ พี่ไม้มางาบไปเลยเพื่อน
แล้วไปไงอ่ะอ๋อ มาพักร้อนก่อน
กินเลยกินเลย
ไป
อ่ะ จุ๊บแจงงับงับ
โอ้โหเหวี่ยงใหญ่เลยมึนหัวมึนหัวมึนหัวเดี๋ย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 ว
โอ้ มีเหวี่ยงซะด้วยเฮ้ย
นี่คือการต่อสู้ระหว่างคนกับ
พี่
<laughs>
อย่า
ปลา
เอาใจกับบ่อแล้วไปชนพี่เอาใจกับบ่อเลย
ไอ้เมียเมีย
ถอยหลังเกิน
แล้วก็ถอยหลังมาด้วยว่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ไปพี่ไม้ ราชาแห่งนักตกปลาอย่างเราจะไม่มีใครมาประณามเราได้ว่าเราคือผู้ที่ขี้แพ้
ปวดหัว ปวดหัว
เนี่ยจะโดนแล้วจะโดนแล้วเนี่ย
มันมาแล้ว เฮ้ย
อยู่ข้างหลังเราแล้ว
ไปกำลังไปเฮ้ยพี่ไม้
เฮ้ยลิลี่ก่อนลิลี่ก่อน
นี่นายเข้าไปในบ่อเลยเฮ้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 ย
เฮ้ย ดีดี
พี่ไม้
ไปจุ๊บแจงว่ายไป
พี่กิต
ว่ายไป
ฉันว่ายอยู่
เดี๋ยวพี่มันหลบเบ็ดแจงนะเดี๋ยวมัน
เลย
ฮะ
ฆ่าปุ๊บเดี๋ยวพี่กิตเอาเลย
เออ
มันยังไม่ไปไหนแล้วจะบอกเลยไม่ไปไหน
แล้วเราเดินไปฝั่งนู้น
ไม่มีทางแยกด้วย
พี่กิตนายคิดว่านายแซงฉันแล้วนายจะสามารถไปต่อได้อย่างนั้นเหรอ
ผมจะไปรอดักตรง
มาดามากกระจอกมาก
บ่อปลา
เจ้าพวกปลาไปถึงไหนแล้ว
นี่
เดี๋ยวทางไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ปลาไม้โอ้โหปลาไม้หลงทางไอ้จุ๊บแจงมันก็
บอกเลยนะว่าปลาที่ฉลาดที่สุดอะมันคือฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็กดปุ่มก่อนเราหรอก ฉันกำลังรอจับนายอยู่
ข้างหน้าไปไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ได้อยู่
เห็นเหยื่อของฉันไหมเหยื่อฉันอยู่นี่
น้ำแรง
มาเล ยเหยื่อฉันอยู่นี่ เดี๋ยวฉันกำลังเหยื่ออะไร
นี่อยู่นี่
เหยื่อฉันอยู่นี่จะด้วย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไป
เอาเลยพี่กิตเอาเลยพี่กิตเอาเลย
สวัสดี
พี่กิตเร็วเร็วพี่กิตเร็วไป
เอา ออกไม่ได้อะออก
เข้ามาทำไมกันวะ
ไปเลย
จุ๊บแจงออกไม่ได้
ไอ้พี่กิมันติดบ่อแล้ว คนติดบ่อ
ไปฆ่าตัวตายไป โดดไปฆ่าตัวตายไป
คนติดบ่อลงมาในบ่อทำไม
ดูดินี่ไง นี่สินะที่เขาเรียกว่าคนขี้แกล้งมันจะได้รับจุดจบที
โอ้โหตัว่เองนี่ตัวดีเลยจะบอกให้
เอาโดนอะไรวะ
อ้าวแล้วยิงเสียงคนตายนะฮะ
นั่งแอะผมไป
แล้วจะ
ได้ไงอ่ะ
โดนกำแพง
ไม่บอกด้วยว่าตรงไหนที่พวกเขาจะตาย
เอ้า
เราเห็นแล้วไงเมื่อกี้
เอาแล้วตายได้ไงอ่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมีคนตายพี่ไม้มันมีคนตายเหมือนกัน
มัน มีเพดานข้างบนเพดานข้างบน กระโดดแล้วโดนเพดานเห็นปะข้างบน
เมื่อกี้ไม่ได้โดดเลยนะ
เดี๋ยวนะฉันแค่ขอดูแป๊บปึ๊ชตรงนี้ได้
อุ้ย
แสดงว่าตรงนี้เราต้องโดดย้อยอ่ะเราต้องย้อยลงไป
เดินเดินเดินลงไปเลย
เบา
ปึ๊บ
เออ
ประมาณนี้ข้างบนมันเป็นอุปสรรคไง
เบา
เฮ้ยนี้
เราจะค่อยๆไต่แบบกังฟู
โอ้โห ใช่กังฟูเหลือ 30วิเนี่ย
จะบอกตะโกกังฟูไฟติ้ง
อ่าไหนต้องหันข้างนะอันเนี้ยถอยหลังมา เป็นเนินอ่ะ
พี่กิตหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ค่อยๆลากค่อยๆลาก
เมื่อไหร่
เออค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
ค่อยๆลาก เออ
ฉันน่ะมีคำถามนะพี่ไม้เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นปลาบ้างฉันอุตส่าห์ซื้อสกินปลาสุดฮามา
นายจะได้เป็นเหรอ นายจะได้เป็นเหรอ
มีฮะ
เอ้า
อยากเป็นปลาน่ะเออชิวปุ๊บมา นี่ได้อยู่ปึ๊บ
อ้าว <laughs> คุ้มแล้วแหละซื้อมาเนี่ยไอ้ infinity เนี่ย ตายเป็นว่าเล่นดิ
ก็ถือว่าคุ้มอยู่
ตายเป็นผักเลยโอ้โห โอ
ฉันอยากเป็นป้ลา พี่กิดไปเร็วๆเลย ไปเร็วๆเลย
ไป แป๊บนึงสิต้องดูก่อนเนี่ยโหไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยหันหลังไป
ก็งั้นแหละ
สมรภูมิรบแห่งนี้
หันหลัง
เออ
เออสวยสวย
ได้เหรอวะน่ะ
แล้วต้องหันหลังโดดนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เราทำตามพี่กิต
เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า ผู้ใหญ่
อ่า
หัว
เดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัดฉันว่ามันได้เหรอ
ติดหัวนะแก
อาจารย์เอ้ยได้อยู่พี่ไม้ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
อาจารย์ อ้าวมี
<laughs>
โอ้
คนตายไปแล้วหนึ่ง นี่เราไปยังไง
รู้สึกว่า
โอ้ยยากอยู่นะ
ต่อ
คนที่จะกด revive ได้ต้องเป็นปลานะพี่
โอ้ my god
หรือพี่แป้งกดได้
ไม่พี่แป้งกด
ฉันกดได้ฉันกดได้
กดได้
ตลอดนะ
กดได้ทุกคน
อ๋อโอเค
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้ยไม่โดน
อุ้ยโดนไหมโดนไหม
โดนแต่6
ไม่โดนนะ
วิตอนนี้แต่6 วิ
เฮ้ยเอาเอาเอาไปไงต่อ เฮ้ย6 วิเอา6 วิเดียวอ่ะ
อ่า
โอ้ย อืม
เฮ้ยอนาคตสดใสเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเกิดข้าง
อืม
เฮ้ยแต่เกิดตรงนี้เกิดตรงนี้
บน
เอ้า โดนเหรอ
yes
เดี๋ยวแจงหลับรอนะ
ทุกแจง
ยอดเยี่ยมมาก
อ่าโอเค ยอดเยี่ยมมาก
โหแล้วนั่นอะไรเนี่ย ไอ้กระตุ่มนั่นมันคืออะไรเนี่ยมันเป็นสถานที่สำหรับให้หัวแม่โป้งเท้าเหยียบหรือไง
มันโดดไม่ได้ด้วยซ้
เอ้ยพวกนายเลยไปแล้วเหรอ
โอ้ชิพวกเราเลยกันมาแล้วล่ะเนาะพี่ไม้เนาะ ระดับเทพเนี่ยเขาไม่
ำเออกลับ
<laughs> พูดเยอะหรอก
มันคือตรงนี้เหรอมันไม่น่าใช่นะ
ฮึบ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 
ฉันคิดว่ามันน่าจะต้องย้อยลงไปจนแบบนี้โอ้ย เราจะต้องเดินอ้อมไปแล้วพวกนายเห็นตรงนั้นไหม
พี่หันอีกทางหันอีกทาง
มันมีลาวาอยู่
เออต้องหันทางนั้นแหละหันแหละ
ฮึบฮึบจุ๊บแจง
เว้ย
แน่ใจเหรอวะพี่ไม้ ฮะ
ฮะ
ไม่
ทางไหนอะ
ไปฉัน 16วิ
นะมันไม่น่าใช่ตรงนี้นะ
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
จริงเหรอ
เลยมั้งไปเลย
พี่กิต
ฮะ อ่ะเขาขึ้นมาข้าง
อ้าว
อ้าว
บน
อ้าว
<laughs>
อ๋อ
มันหาที่วางจุ๊บแจงไม่ได้อ่ะ
โธ่
โอ้นี่ไงเราต้องขึ้นนี่
เราต้องหันหลังสู้กับพี่กิต
กังฟูไฟติ้ง
S
เอ้า
อ้าว <laughs> ปวดหัวเลยปลาเป็นปลาที่ปวดหัว
โอ้โห
กังฟูไฟติ้งฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
ติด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 ติว
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหนี่ไงฉันบอกแล้วว่าจิกนะพี่ไม้จิกไว้ จิกหัวแม่โป้งไว้
โอ้ย
ใช่นายต้องจิกครับโอ้โหโดดก็มันกระโตงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยหล่น
เรา
ทำให้ใครยืนวะ
can it พี่กิตเรา can do it
เออ
โอ
โอ้ยแล้วอีวาไปถึงสุดแล้วอ่ะ
้
เย่ checkpoint แล้วเราส่งจุ๊บแจงตรงไหน
อะไร
ด้วย
<laughs> ตอนนี้ปลาฝั่งผมมีปัญหาครับ
หา ส่งจุ๊บเอ้าส่งจุ๊บแจงตรงไหนรอเพื่อนรอเพื่อน
นักตกปลาอันดับหนึ่ง
สู้ๆนะ
ตอนนี้นักตกปลาอันดับหนึ่งสล็อตได้เริ่มต้น
ดูใจเห็นเขาอะ
คืออ่านจากป้ายเนี่ยอันเนี้ย มันจบแล้วพี่
สู้ๆนะขึ้นมา
เฮ้ย แป๊บนึง พี่ไม้ สู้นะเพื่อนอ่ะเอ้ยแล้วนั่นอะไร
ตายรอตายรอ
ฉันเห็นมือของใครที่โรยตัวลงมาเซิร์ฟ
เฮ้ยนายต้องถอยหลัง
แล้วฉันกดเกิดไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ วิธีการของพวกเราคือเราต้องหันหน้าสู้ใช่ไหมพี่ไม้แล้ว
ไม่เป็นไร
ใช่เราต้องหันหน้าสู้
แล้วพี่ดูเขาอยู่ตรงนี้พี่กิน
ผังเอาไว้เพื่อนหันข้าง
ให้มันโดนเสา
เออหันข้างหันข้างโดด
หันข้างเข้าอ้อ
โอ้โห
สุดยอด
อันเนี้ยไม่น่าเสร็จไม่น่าจบอ่ะแต่ว่า
เอ้ยมันยากเกิน ได้โปรดช่วยฉันด้วย ตึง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 
ตรึงตรึงตรึง
คือมันก็กังวลปลาไงเข้าใจไหม ปลามันน่ากังวลน่ะ ถ้าลำพังเพียงแค่ฉันไม่ได้เป็นไร โอ้ยเหนื่อยเกิน
เธออย่ากังวลไป
นีโม่นายช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมนีโม่
ช่วยอะไรหรือ
นายมาเป็นคนตกแทนฉันหน่อย
มันต้องเดินมาตั้งแต่ต้นนั่นนาย ก็ได้อยู่นะ
โอ้
<laughs>
ย ชึบ ราชา obby ถือกำเนิดแล้วพี่ไม้
ไป ฉันจะเริ่มป้องกัน
จัดไป
โอ้
ตึงจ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 ึงป้องกันเลยเพื่อน
ป้องกันแล้วมีโล่อยู่
จึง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 ดึงจึงดึงจึงดึงการป้องกันของปลาน่าจะทำให้ปลาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ตายถ้าเกิดว่าชนผนัง
เอ้
เอ้ยว้าวอ้าว
ย
จบ
คุณทำได้แต่นี่จบแล้วดูเหมือนว่าคุณต้องรอการอัปเดตเพื่อที่ปลาจะได้ไปต่ออ่ะพี่ไม้ได้ฮึบไว้ฮึบไว้อากาศหายใจ
ว้า เฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบเอาพี่ไม้เอาเราจะระวังลูกทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลงนุกเฮ้ย
<laughs>
เอ้า
ลงนุกชาวบ้านเขา
ประกาศประกาศประกาศเตือนภัยประกาศเตือนภัยตอนนี้ผู้เล่นทุกคนกำลังอยู่ในอันตรายว้า
โอ้
ว้า เออ
โอ้โห
โอเค
<laughs>
ฉันว่าเด็กๆตั้งแต่ด่านแบบสักประมาณด่าน1ด่าน2ตอนนี้กำลังกรีดร้องนะ
อ้าวจุ๊บเจลงมา
ดูดิทุกคนอะอะไรกันเนี่ยทำไมพวกเราถึงตาย
เออไอ้แป้งกด
ผู้คนมาหน้าเนี่ยหน้า save แรกอะ คือพวกเขาโวยวายกันใหญ่เลยไม่ไหมนั่นคือความบาปนะระหว่าง
เออ
ใช่อะดิ
การระเบิดนุกที่แบบ obby อะ
บ้าบอ โอ
ทุกคนกำลังสาปแช่งพวกพี่อยู่อ่ะใครโดนตก
้ เออไอ้แป้งเลย
ค่ะ โอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราชาวประมงนักตกปลาอย่างเราเนี่ยก็สามารถผ่าน obby มาได้ทั้ง3 world
<laughs>
เป็นบ้าเหรอ
มันถอยมาด้วย
<laughs> พี่กิตเอาใจไปอยู่ไกลๆเอาใจไปอยู่ข้างนอกเออ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
พี่กิตเบียดดิพี่กิตเบียดพี่กิตเบียด
<laughs> โอ้โหแป้ง
บ๊ายบาย